ออกไป บอกใจตัวเองดังๆให้มันลืมสักทีก็รู้มันนานเกินไปที่ยังคงรักเธอ ทุกๆคืนในฝันก็ยังคงละเมอคิดไปเองว่าเธออยู่ตรงนี้เรื่องร้ายๆที่เธอทำตั้งมากมายแต่ทำไมใจไม่รู้จักจำเอาแต่คิดซ้ำๆถึงวันที่ดี
ค้างเยอะไปหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ วันนี้พี่เปิดมาด้วยเพลงของน้องพิมรี่พาย ออกไป ออกไปจากใจฉันที คือ อยากจะไล่เข้าไป แต่มันยังอยู่ในใจตลอดเวลา มี FC inbox เข้ามาถาม ว่าทำไมอ่ะ หนูดีกับเขาทุกอย่างเลยพี่ ให้ทุกอย่าง ให้เงินทอง ให้ความรัก ให้หน้า ให้เกียรติ แต่เขา ทิ้งหนูไป ทิ้งหนูไปอย่างที่ไม่เหลียวมามอง แล้วไม่แคร์เลย มันเกิด จากอะไรพี่ ดีแล้วไม่ดีใช่ไหม เราต้องเป็นคนเลวใช่ไหม เราถึงจะ เอาเขาอยู่ได้ ไม่ใช่นะคะ อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปคิดอย่างนั้น เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าทำไม แล้วก็มันมีหนทางแก้ไขอะไรยังไงบ้าง นะคะ ที่เปิดมาด้วยเพลงนี้เพราะว่าน้องพิมรี่พายเนี่ย เขาจะ cover เพลงที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเยอะแล้วพี่เป็นแฟนคลับเขาพี่ก็จะตามเพลงเขาอยู่แล้ว แล้วก็หัดร้องด้วย เอาที่ตามเขาเนี่ยไม่ได้ตาม F ของอย่างเดียวนะ ตามเขาตั้งแต่เขายังไม่ดัง ตั้งแต่เขายังไม่ดังเลย แล้วก็ยังพูดกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยว่าเด็กคนนี้เก่ง แล้วก็คอยดูสิคนนี้ต่อไปจะดังมาก พี่ดูจากอะไร ดูจาก body language เขาดูจากแววตา ดูจากกัดในดวงตาของเขา เขาเป็นคนที่มีความ เขามีแสงอะ ดูแล้วรู้เลยว่าเด็กคนนี้มันไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่นั่น อยากรู้ ดวงชะตาชีวิตเขามากเลย อยากรู้ดวงดาวเขาเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกตอนนี้เขาดังแล้วอะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้เจอก็อาจจะถามนะ ถ้าเขายอมบอกก็จะเอาไว้มาเป็นวิทยาทานความรู้ เก็บไว้ แล้วก็เอาไว้ถ่ายทอดหรือว่าบอกเล่าไปให้คนอื่นฟังว่า ชะตาแบบเนี้ย จะเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้เราก็กลับมาคุยกันเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ว่า จะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องรักร้าว รักแร้ รักจริงไม่จริงเนี่ยนะ จะบอกทริคนิดนึงสำหรับคนที่ชอบถอนเข้ามา ชอบถามเข้ามาว่าทำไมความรักของเขาชอบมีอุปสรรค ให้ดูตำแหน่งดาวเสาร์ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้ง5ตำแหน่งเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เสาร์ทั้ง5ตำแหน่งนี้ นับจากลัคนาไปเป็นภพที่7 ถ้าเจ้าเรือน เป็นประเป็นนิจเป็นอริ เป็นมรณะ เป็นวินาศแก่ลัคนา นั่นแปลว่า อนุมานได้ว่าดวงชะตาชีวิตรักของคุณ จะเป็นคนที่อาภัพรัก อาภัพคู่ คู่ไม่เป็นหนึ่ง คุณไม่เป็นหนึ่งของคู่ หรือคุณอาจจะเป็นดวงภรรยาน้อย หรือคุณอาจจะ มีลักษณะ ร้ายแรงถึงกับขั้นไปเป็นชู้กับเขา หรือลักษณะ ร้ายแรงขนาดที่กินผัวกินเมีย หรือไปเป็นมือที่3โดยที่คุณไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ นะคะ เพราะว่าลักษณะดาว มัน ทำให้ คุณสมบัติมันเป็นแบบนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาเป็นข้ออ้างว่า ก็ดาวฉันเป็นดาวที่เป็นดาวภรรยาน้อย ดังนั้น ถ้าฉันเป็นภรรยาน้อยก็อย่ามาว่าฉันสิ เพราะว่าดาวฉันเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ คนละเรื่องนะคะน้องขา ศีลธรรมจรรยาบรรณต้องมีคนละเรื่องกัน มีทีละคนนะคะลูก มีผัวทีละคนไม่เสียหายค่ะ แล้วไม่ต้องรีบ มันมีได้ตลอด จนกว่าเราจะตายกันไปเลยนะคะ ดูแลร่างกายเราดีๆ ดูแลจิตใจเราดีๆ แล้วเราก็จะได้คนดีๆเข้ามา ชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม ความรักเป็นอย่างไรเนาะ ความรักของชาวราศีสิงห์ตก ตัวเอง อยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่ความคิดของตัวเอง แปลว่าอะไรก็คือ ดาว ความรักของคุณ นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม คนโสด คนที่เพิ่งมีประเด็นหรือเลิกลากันไปนะ คุณอาจจะได้ เขาเรียกอะไร มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเป็นกาวใจ อันไหนที่เคลียร์ได้นะ ก็อาจจะทำให้ภาวะ การ โกรธ การงอน อะไรของคุณเนี่ย เข้าใจกันขึ้นแล้วก็กลับมาคืนดีกัน หรืออาจจะเป็นภาวะการที่คนรักเก่า กลับมา คืนดีกับคุณ เพราะสืบเนื่องมาจาก ผู้ใหญ่ หรือคนที่ มี power มีอิทธิพลมาพูดให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น แล้วคุณก็ยอมกลับไปคืนดีกับเขา ในเรื่องของคนโสดนะคะ หลังวันที่ 17 สิงหาคมไปแล้วดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาเป็นอุด นะคะ เข้ามาเป็นอุดแปลว่าอะไร คุณ อาจจะมีเจ้านาย พ่อเพื่อน <laughs> พ่อเพื่อนเลยนะ พ่อเพื่อนสมัยนี้ก็หนุ่มๆนะไม่ได้แก่นะหรือเพื่อนรุ่นพี่ เอาเป็นว่าคนที่มีศักยภาพ เยอะกว่าคุณมีอายุมากกว่าคุณเข้ามาแอบรัก แอบชอบนะแอบอยากได้คุณไปครอบครองนะอาจจะสร้างความอึดอัดให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็หวั่นไหวไปในตัวด้วยเพราะว่าอะไร ก็ชอบอยู่นะอาจจะเป็นหัวหน้างานแต่ พอหวั่นไหวแล้วยังไงก็รู้สึกอึดอัดตรงที่ว่าเอ๊ะเขาจะมีเมียอยู่หรือยังนะเขาจะมีคู่อยู่หรือยังนะ เราจะยังไงดีมันก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยคนโสดจะเป็นอารมณ์เนี้ยนะเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามันจะมีคนเข้ามา ถูกตาต้องใจคุณอะคุณหักห้ามใจไม่ได้อะมันมีความใกล้ชิดด้วยมันเป็นความใกล้ชิดด้วยแล้วก็มันก็เลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ เลี่ยงไม่ได้ด้วย ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะคิดเห็น ในลักษณะไหนแต่ด้วยชะตาของคุณนะชาวราศีสิงห์เนี่ยดาว คู่ของคุณนะคือ ดาวราหูนะคะ มันเป็นดาวที่เขาเรียกอะไรเป็นคู่แปลก คู่ที่ไม่เหมือนคู่ที่แยกดังนั้นการที่คุณจะได้คู่ที่เป็นคนอายุมากกว่าหรือมีอิทธิพลมากกว่าก็เด่นชัด แล้วยิ่งอาทิตย์มาเป็นอุดด้วยนะ โอ้โหเชื่อว่าคุณจะได้เจ้านายเป็นผัวอะ ฟันธงไปเลยแล้วกันขอยืมคำอาจารย์ลักษณ์มาใช้หน่อยสำหรับคนโสดนะทีนี้เรามาดูคนมีคู่แล้วคนมีคู่ช่วงนี้ก็อาจจะได้ลาภหรือโชคดีจากคู่ครองหรือเกิดจาก ก็เรียกอะไร คุณอาจจะ เกิด แต่งกับงานแบบที่แบบถอนตัวไม่ขึ้นนะในบางคนนะก็คือแทนที่คุณจะมาสนใจดูแลคู่ครองคุณนะคุณอาจจะบ้างาน อยู่กับงานจนกระทั่งแบบลืมไปเลยว่าคิดงานเป็นเมียนะช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีโควิดนะแต่คุณก็จะมีการติดต่อกับเพื่อนฝูงเยอะอยู่นะมีการมาปรึกษาหารือมีการวางแผนเรื่องการเงินการลงทุน มีการวางแผนแบบมาราธอนต่อเนื่องเลยจนกระทั่งคุณแบบ คุณลืมไปเลยว่าคุณมีเมียมีแฟนมีคนรักนะแต่คู่ของคุณเนี่ย เขาจะช่วยเหลือคุณนะในเรื่องการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องเงินทองในการสนับสนุนคุณอยู่ดังนั้น เด็ดขาดเลยก็คือห้ามมีเรื่องกับคู่ห้ามไม่ใส่ใจคู่ ห้ามทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ไม่อย่างนั้นคู่คุณที่เขาสนับสนุนการเงินคุณอยู่เขาจะถอนนะ เหมือนถอนการสนับสนุนเหมือนถอนสปอนเซอร์คุณจะเหนื่อยคุณจะแย่กว่าเดิมนะคุณอย่าลืมนะว่าคุณไปปรึกษาหารือกับคนอื่นเขาก็ให้ได้แค่คำปรึกษาหารือแต่เงินทุนนั้นเนี่ยมันอยู่ กับคู่ของคุณเลยตอนนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้เลย การเงินของคุณเนี่ยจะสะดุดหรือไม่ ขึ้นอยู่กับคุณจะใส่ใจกับความรักของคุณแค่ไหน นะจำไว้เลย ประเด็นเด็ด นะก็มีตรงนี้ก็คือ เตือนอันนี้หนึ่งด้วยให้ว่า อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วถ้าจะหาหมอเนี่ยนะให้ไปหาหลังวันที่17สิงหาคมไปแล้วนะคุณจะเจอหมอดีช่วยรักษาไม่ว่าจะเป็นหมอใจหรือหมอกายนะเตือนไว้นะคะให้ดาวมันอยู่ใน คุณสมบัติที่ส่งเสริมกับดวงคุณหน่อยนะคะเตือนไว้ยังมีเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ การเงินจะผูกพันกับความรักนะคะถ้ารักไม่มีให้เขาเขาก็ไม่มีเงินให้คุณจำเอาไว้เลยสำหรับคนโสดจะให้ทริคเรื่อง ลักษณะของคู่ครองคนรักไว้หน่อยนะคะถ้าคุณจะไปจีบใครให้ดูลักษณะคู่ของคุณจะเป็นคนลักษณะ ท้วมๆหน่อยๆผิวสี ผิวค่อนข้างคล้ำนะแล้วก็รูปหน้ายาวรูปไข่ แล้วก็จะเป็นคนที่มีลักษณะแปลก นะคะเป็นคนที่มีอิทธิพล เป็นคนที่ มีคุณเห็นแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ ลักษณะแปลกๆเอ๊ะผู้ชายคนนี้ลักษณะ ดูดีฮะแต่ว่ามันดีแบบแปลกๆนะคะถ้าคุณเลือกคู่ดี คุณก็จะได้ไม่ต้องมาร้องเพลงออกไป
ก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไป
ของน้องพิมรี่พาย
แต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที
แต่ทำไม จากใจฉัน
ยังมาวนเวียนให้คิดถึงยังตราตรึงอยู่ในนี้
ที่ฉัน อยู่ในนี้
ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป
นะ ดังนั้นก็คือถ้าเขาไม่ดีก็ให้เขาหายไปแต่ถ้าเราไม่อยากเขาหายไปจากชีวิตเรา เราก็เลือกคนที่มันควรจะเป็นเนื้อคู่เราจริงๆไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนคู่กันบ่อยๆใช่ไหมคะรู้ดาวรู้ดวงมันก็รู้ใจนะคะ ความรัก มันจะต้องเดินต่อไปควบคู่กับลมหายใจของหัวใจของเรานะคะวันนี้ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ขอให้โชคดีค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย